ตาย
มันไปได้
ได้เริ่มขึ้นภายใต้กรงเล็บของสิงโตและกีบเท้าของแอนทิโลป ด้วงเสือแอฟริกา ก็กำลังหาเหยื่ออยู่เช่นกัน
ไม่ใช่นะ แม่ง
ช่วงเย็นจิ้งหรีดจะออกมาจากที่ซ่อนตัวในตอนกลางวัน
น้องวิน
ด้วงเสือเป็นนักล่าที่น่ากลัว
ครับ
ของใครวะของพี่หรือของหนู
ขากรรไกรของมันคมกริบและแข็งแรง
มันมาอ๋อนั่น
ใช้สำหรับ
มันตั้งไว้อยู่
อ๋อตั้งอยู่ เพราะพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันไอ้นี่นั่น พี่หันบอก
จับเหยื่อ
หนูลงโปรแกรมให้พี่หน่อย
เมื่อเทียบอัตราส่วนของขนาดตัวขากรรไกรของมันนับว่าใหญ่กว่าสิงโตมาก
อืม
และเช่นเดียวกับพวกสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่า
ทำไมไม่จอฟ้าตั้งแต่ข้างหน้า
มันก็ต้องอาศัยทักษะเพื่อให้ได้อาหาร กินและก็ต้องการโชคอีกเล็กน้อย ฉวยโอกาสที่ฝูงเพนกวินกำลังแตกตื่นในการหนีจากด้วงเสือเพื่อหาที่หลบภัยใต้ดิน ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่การต่อสู้เพื่อชีวิตรอดนั้นต่างก็ดูเดือดไม่แพ้กัน แต่การรบกวนจาก เช่นเดียวกับแมลงทุกชนิดมันกินอาหารโดยการ
พูดอืดเลย ว่า
อืม
มันช้ามากเลย
มันไอ้นี่อยู่มันอาจจะอัปเดตอยู่มันก็เลย
โอ้โห
ใจเย็น
โอ้โห
นะคะเราไม่ใจเย็นเราก็จะพูดอย่างนี้ เดี๋ยวทำเป็นเก้าว่า